คือเก่าแล้วครับทำงานคือเก่าปลีปลี เว้ยเสพอ๋อนี่แหละครับมาทำงานเกาหลีครับ งานโรงงานเกาหลีครับมันเป็นสั่งไหมเอ้า อะไรตาจะอะไรตา ว่าแม่นมาเป็นสั่งไหมครับ โอ้ very good very good 힘들어? 힘들어요? 아, 잘했어. 힘들어? 어, 잘했어, 잘했어. งานเกาหลีครับดีแล้วนี่แล้ว โอ้ เมื่อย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  อืมโอ้ สู้ได้บ้างละสู้สู้ นี่แหละครับงานเกาหลีครับ ว่าไม่เป็นสั่งไหม เอ๊ นี่แหละครับเมื่อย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  พิดกันแล้วพูดเอาพิดกันแล้วพูดเอา พิดกันแล้วพิดกันแล้ว อ้าวเบิ่งไว้พี่น้องเอ้ยพยายามมาทำงานเกาหลีนี่นี่เบิ่งไว้นี่ อ้าวโรงงานโรงงานเดี๋ยวนี้บ่แม่นสั่งไม้ โอ้ นี่งานโรงงานจริงเหรอนี่เอาสู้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 มาได้มาแล้วก็ได้สู้เอาเด้อ สู้เขาวันเฮาวันแรง ว่าแม่นสั่งไม้ครับมาทำงานโรงงาน อันนั้นโรงงานครับ นี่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  โอ้สุดยอดสุดยอดอีหลีงานโรงงานน่ะ งานโรงงานจริงนะครับเนี่ยไม่ <laughs> เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อพยากมาเกาหลีนะ ไม่ได้ดีคือที่คิดเด้อสุมเจ้าคิดเด้อพวกนี้ วันหนึ่งนี่ต้องทำเป็ดแปดสิบแปดอันพุ่น อ้าว พี่พี่ปังหนึ่งก็ได้นี่ สู้ๆเขาสู้สู้สู้ ว่ามันสั่งไหม อ่าบ๊ายบาย บ๊ายบาย